มาเขียนชื่ออืม มาเขียนชื่อคุณครูกันค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเขียนชื่อคุณครูกันนะคะ ไปกันเลย
หัวเป็ดแน่นมาก
โอ้ย จับผิดด้านอีก โอ้ย โอ้ย โอ้ย
พับเสร็จแล้วก็ไปไว้สิ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเขียนชื่อคุณครูก่อน คูณแล้วนะคะ มีคำว่าคูณแล้วนะคะ มาถึงเขาว่า พอคุณครูเสร็จนะคะ บอกเลยว่าอันนี้คือเป็นคุณครูที่แบบ ทุกคนทุกคนเข้าใจไหมคือเราแบบ คือเราอะเวลาปิดเทอมเราจะดีใจใช่ไหม แต่ทำไมรู้สึกว่าแบบพอย้ายโรงเรียนแล้วปิดเทอมมันรู้สึกแบบ อ่ะมันรู้สึกมันไม่มันไม่เหมือนตอนที่เราอนุบาลแล้วมันแบบ มันดีใจอะทุกคนทุกคนทุกคน คนเป็นเหมือนกันไหมพอจะย้ายโรงเรียนแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
ตอนปิดเทอมก็ไม่เท่าไหร่หรอกพอเปิดเทอมย้ายโรงเรียนใหม่ เดี๋ยวสักพักก็ ผ่านเอง
โอ้ย ดำดำดำหน้าจอดำ
แต่ว่าหนูมีแชทเพื่อนครบทุกคนหรือยัง ต้องหา
ไม่มีแชทเพื่อนสักคน
เยอะ ไม่มี แชทเพื่อนอยู่ หนึ่งคน เอ้ยสองคน
หนูไม่มีแชทเพื่อนเลยสักคน
เอ้ยสามคน
เสร็จแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็อีกคนจะแอดแต่แอดไม่ได้
ใครรู้พิมพ์บอกด้วยนะ เราก็รู้นะคะ ใครรู้พิมพ์บอกนะ
อ๋ออันนี้คือชุดแม่ที่ว่าใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะ คุณครู รจนา นะคะ มีหัวใจด้วยนะคะ หัวใจเล็กๆนะคะ
หัวใจเล็กๆให้เด็ก
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ